หุ่น staff ที่ดูแลห้างสรรพสินค้าอย่าง Mega Pizzaplex นะครับ เป็นหนึ่งในตัวละครที่เรานั้นได้พบบ่อยที่สุดในเกม Five Nights at Freddy's Security Breach นะครับ โดยพวกหุ่น staff พวกนี้จะมีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนว่าพวกมันทำอะไรกันบ้างนะครับ แต่ที่สำคัญเลยคือว่าทำไมเหล่าหุ่นพวกนี้ถึงมาไล่ล่า Gregory ครับสวัสดีครับ อยู่กับ Awesome ที วี เช่นเคย แล้ววันนี้เราจะมาวิเคราะห์ในส่วนของตัวหุ่น Staff Bot นะครับ ซึ่งเป็นหุ่นที่เราเจอบ่อยที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นั่นเอง โดยหุ่น Staff Bot เนี่ยถูกออกแบบมาโดยใช้โครงของ Endoskeleton สวมใส่หุ่นสีขาวเข้าไปนะครับ โดยที่มันจะมีรอยบากสำหรับดวงตาสีดำทั้งสองข้าง เพื่อให้สามารถดูแลแขกที่เข้ามาในห้าง Mega Pizzaplex แห่งนี้โดยการเคลื่อนที่ของมันจะใช้ล้อทั้งสองข้างในการเคลื่อนที่ที่สะดวกขึ้นนั่นเอง และก็จะให้บริการโดยการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนเลยทั้งเป็นพนักงานเสิร์ฟ เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เป็นภารโรง แล้วก็จะมีหุ่นประเภทอื่นๆที่มีความแตกต่างกันออกไปนะครับ โดยเจ้าเกเกอรี่ที่เป็นคนนอกที่ได้เข้ามาอยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ ก็ทำให้เป็นปัญหาเพราะว่าไม่ได้มีการตรวจจับว่าเป็นคนที่เข้ามาเป็นแขกในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นั่นเอง สิ่งหุ่นที่เราเจอมากที่สุดนั่นจะเป็นหุ่นที่มีชื่อว่าหุ่นรักษาความปลอดภัยครับ เจ้าหุ่นรักษาความปลอดภัยนะครับ จะทำให้ผู้เล่นนั้นตกใจโดยการที่ถ้ามันเจอเรานะครับ มันจะจับตัวเราแล้วก็จะมองหน้าเราสักพักหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะมีการเปล่งเสียงเตือนให้หุ่น Animatronics ตัวอื่นๆอย่างชิก้า ร็อกซี่ แล้วก็มอนตี้นะครับ เข้ามาจัดการเราด้านหลังนั่นเองซึ่งเจ้าหุ่นรักษาความปลอดภัยนะครับ มันจะเดินทางตรวจสอบเป็นเส้นตรงนะครับ โดยมันจะเดินวนไปวนมาในพื้นที่ของมันนะครับ หุ่นตัวต่อมาคือหุ่นทำความสะอาดในห้างสรรพสินค้า Mega Pizzaplex ซึ่งเจ้า Staff Bot ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ไม่ได้ทำร้ายผู้เล่นโดยตรงนะครับ โดยมันจะพยายามเตือนว่าอย่าไปเดินขวางทางที่มันกำลังทำความสะอาดอยู่นั่นเองแต่เมื่อเกเกอรี่นะครับ ถ้าเดินไปใกล้ๆมันเนี่ย มันจะทำการห้ามเกเกอรี่ก่อนว่าอย่าเดินมาตรงนี้ แต่ถ้าเกเกอรี่เดินเข้าไปหามันอีกนะ จะทำการเรียกเจ้า staff รักษาความปลอดภัยมาจับตัวเราอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนหุ่นตัวต่อมานะครับ เป็นหุ่นที่ทำให้ผมตกใจมากที่สุดเลย นั่นก็คือหุ่นที่แจกแผนที่ครับ หรือว่าบอทแมปนั่นเอง เจ้าหุ่นที่แจกแผนที่นะครับ มันจะมาได้ทุกๆช่วงเวลาเลยนะครับ ในระหว่างที่เราเล่นเกมนี้อยู่ โดยมันจะมาแบบไม่ให้เราเตรียมใจเลย แล้วอยู่ดีก็โผล่ขึ้นมา โดยที่บอกว่ากำลังจะแจกแผนที่กับคนที่มาเที่ยวห้างแห่งนี้ โดยการบริการของมันนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีการบริการที่ทุกระดับประทับใจจริงๆ เพราะว่ามันจะตามติดแจกใบปลิวแผนที่จนกว่าเราจะรับมันด้วยนั่นเองนะครับโดยนอกจากนี้ยังมี Staff Bot ในลักษณะอื่นๆอีกนะครับที่ให้บริการในห้างนี้ โดยเฉพาะจะมีหุ่นที่อยู่ตรง Fazer Blast Center นะครับ ในโซนนี้เนี่ยเราจะได้ต่อสู้กับเจ้าหุ่น Staff Alien นะครับ ซึ่งเจ้าหุ่น Staff Alien เนี่ยก็จะถือปืนแล้วก็จะสวมหมวกนะครับ แล้วก็จะทำการจัดการเกเกอรี่ที่กำลังเล่นเกมยิงยึดฐาน ดาวของ Fazer Blast นั่นเอง ซึ่งเจ้าหุ่นตัวนี้นะครับก็จะจัดการยิงเรานะครับเมื่อเจอนั่นเอง เราก็สามารถยิงใช้ปืน Fazer Blast ยิงกลับไปหามันได้นะครับ และในหุ่นตัวต่อมานะครับก็จะเป็นหุ่นที่ทำพิซซ่าครับ หุ่นที่ให้บริการพิซซ่าเนี่ยจะเป็นหุ่นที่เกเกอรี่นะครับหรือว่าคนที่เข้ามาในห้างสรรพสินค้านี้สามารถควบคุมพิซซ่าได้เลยนะครับเพราะว่าเขาสามารถเลือกเสิร์ฟพิซซ่าตามที่ต้องการนะครับแต่ว่าในโหมดที่เราเล่นเป็นตัวเกเกอรี่เนี่ยเกเกอรี่จะทำหุ่นเพื่อที่จะหลอกล่อให้ชิก้านะครับเดินไปทางอื่นนั่นเอง และรวมไปถึงนะครับยังมีบอทอีกตัวหนึ่งนะฮะที่จะมีลักษณะที่คล้ายๆกัน ก็คือบอทที่อยู่ตรงโรงละครเวทีครับเจ้าบอทตัวนี้เนี่ยจะมีการแสดงมุกตลกออกมาด้วยนะครับโดยส่วนหุ่นต่อมาครับนั่นก็คือหุ่นที่จะอยู่ตรงบริเวณบอนนี่โบลครับจะเป็นหุ่นที่จะแจกไอติมนะครับแล้วก็จะมีลักษณะที่ต่างจากหุ่นตัวอื่นตรงที่มันจะมีผมสีแดงด้วยนะครับรวมถึงจะมีหุ่นช่วยคนขับด้วยนะครับสำหรับเด็กที่อยากจะขับรถใน Roxy Raceway เนี่ยสามารถใช้เจ้าหุ่นตัวนี้ในการขับรถได้นะครับก็จะเป็นฉากที่เกเกอรี่ได้ต่อสู้กับ Roxy นั่นเองยังมีหุ่นที่ให้บริการในด้านของการก่อสร้างด้วยนะครับอย่างเช่นหุ่นที่สามารถแบกของหนักได้ด้วย ซึ่งหุ่นเหล่านี้นะครับเป็นหุ่นที่ให้บริการในห้างเมกาพิกซาเพกซึ่งมันก็จะมีหุ่นเก่าแล้วก็หุ่นใหม่ปะปนกันไป โดยหุ่นที่เป็นรูปแบบเก่าเนี่ยมันจะเรียกว่าหุ่น Alpha Staff Bot นะครับหุ่น Alpha Staff Bot เนี่ยจะเป็นหุ่นที่มีความเสียหาย และเหมือนกับว่ามันจะมีความผิดปกตินะครับทำให้บริษัท Fazbear ไม่ได้นำมาใช้งานนั่นเอง ซึ่งเจ้าหุ่นพวกนี้เนี่ยก็จะมีหน้าตาเหมือนกับจะเหมือนกับหุ่น เหมือนกับว่าเจ้า Staff Bot พวกนี้เนี่ยร้องไห้ออกมานั่นเอง ซึ่งเกเกอรี่จะพบมันที่ทางท่อระบายน้ำนะครับ ซึ่งเกเกอรี่ถ้าตกลงไปเจอกับเหล่า Staff Bot พวกนี้ มันจะทำการปิดชีวิตเกเกอรี่ทันทีครับ อีกทั้งรูปแบบของ Staff เนี่ยมันยังมีลักษณะคล้ายๆกับวิญญาณของเด็กที่เสียชีวิตไปในเกม Five Nights at Freddy's ด้วยนะครับรวมไปถึงนะครับเรายังได้รู้กับความลับของเจ้าพวก Staff Bot พวกนี้ครับว่ามีความเป็นไปได้ว่าพวกมันเนี่ยมีชีวิตอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าในห้องทางใต้ดินที่เราจัดการชิก้าสำเร็จนะครับเราจะเข้ามาในห้องที่จะมีกระดาษเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีหุ่นของ Staff Bot ที่อยู่ทั่วบริเวณนั้นนะครับในกระดาษส่วนใหญ่ก็จะมีการเขียนว่าที่นี่คือบ้านของเรานะครับให้รบกวนออกไปด้วยนะครับรวมไปถึงยังมีหุ่นทั้งห้าตัวเนี่ยโดยสันนิษฐานนะครับจะเป็นความลับที่เล่าถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาใน Five Nights at Freddy's ครับที่เป็นการบอกเล่าถึงตัวละครของตระกูลอาฟตันครับ ตระกูลที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมเหตุการณ์ต่างๆที่โหดร้ายเกิดขึ้นในบริษัท Fazbear Entertainment โดยจะมีการบอกเล่าถึงคนในครอบครัวของตระกูลอาฟตันนะครับ โดยจะไล่ไปตั้งแต่ตัวละครแรกคือวิลเลียมอาฟตันนะครับที่สวมหมวก แล้วก็หุ่นยนต์ตัวต่อมาจะมีผมสีฟ้าครับนั่นคือภรรยาของอาฟตันหรือว่าบอโรรานั่นเอง ส่วนหุ่นผมสีแดงก็คืออลิซาเบธอาฟตันนะครับซึ่งเป็นลูกสาวของวิลเลียมอาฟตัน ส่วนหุ่นยนต์ที่เป็นหุ่นตัวสีม่วงๆแล้วก็สวมชุดรักษาความปลอดภัยนะครับคาดว่าน่าจะเป็นไมเคิลอาฟตันนะครับลูกชายของวิลเลียมอาฟตันเหมือนกัน หุ่นยนต์ตัวสุดท้ายนะครับที่หัวขาดครับนั่นคือ Crying Child นะครับหรือว่าเด็กที่ร้องไห้ซึ่งเป็นตัวละครหลักจากเกม Five Nights at Freddy's ภาคที่สี่นะครับเป็นน้องคนสุดท้องของตระกูลอาฟตันนั่นเอง แล้วนอกจากนี้นะครับยังเป็นคนที่เคยเกิดเหตุโศกนาฏกรรม Golden Freddy นะครับขย้ำคอในปี หนึ่งเก้ ก้าแปดสาม ด้วยนั่นเอง รวมไปถึงนะครับนี่ก็จะเป็นความลับที่เป็นไปได้ว่าจะมีคนทำการตั้งเจ้าตัวหุ่นพวกนี้ขึ้นมานะครับสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแวนนี่ครับหุ่น staff ทุกตัวนะครับถูกแวนนี่แฮกระบบนะครับให้ทำตามคำสั่งของเธอ โดยสุดท้ายแล้วนะครับเกเกอรี่เนี่ยสามารถหยุดการแฮกระบบของแวนนี่ที่ควบคุมเหล่าหุ่น staff พวกนี้ได้นะครับโดยที่เกเกอรี่นั้นเนี่ยได้ทำการจบ quest ของเกมในตู้ arcade ที่มีชื่อว่า Princess Quest ทั้ง สาม อัน เสร็จแล้วก็สามารถหยุดการควบคุมร่างของแวนนี่ได้นะครับทำให้เวเนซ่าเนี่ยสามารถกลับมาเป็นคนปกตินะครับพร้อมกับหุ่น Staff Bot ที่หยุดทำงานนั่นเองนะครับโดยรวมถือว่าเจ้าหุ่น Staff Bot เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่จะขัดขวางผู้เล่นนะครับแล้วก็ยังคงทำให้ตกใจอยู่ในตลอดเวลาเองโดยเฉพาะเจ้าตัว Map bot นั่นเองนะครับผมโอเคครับนี่ก็เป็นการสรุปคร่าวๆครับว่านี่เป็นที่มาที่ไปของประวัติของเจ้าตัว Staff Bot ครับและนี่ก็น่าจะเป็นวิดีโอคลิปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับยังไงก็เดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่ในปีหน้าครับยังไงก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Hi, please take this map. Take a map. Thank you. Please enjoy. Free map.